สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนครับ วันนี้มาพบกับครูบอลสอนศิลป์หล่อเท่คนเดิมครับผมมาเท่เท่เท่ คนเดิมครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เจอประจำ นะวันนี้ครูบอลก็จะมาสอนวิชานะครับ ศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ก็หลังจากที่เราได้วาดภาพรูปทรงของวงกลมใช่ไหมครับกระบอกสามเหลี่ยมไปแล้ว แล้วก็ระบายสีใกล้เคียงกันใช่ไหมครับเจ็ดน้ำหนัก นะวันนี้ครูบอลก็จะมาสอนต่อยอดครับ ก็คือเป็นรูปทรงของ เลขาคณิตเหมือนเดิม แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับเทคนิคของ การเขียนซ้ำนะครับ การเขียนซ้ำการเขียนย้ำซ้ำย้ำไปทั้งภาพนะครับ อาจจะเป็นการเขียนรูปทรงของสามเหลี่ยมนะครับ ดังตัวอย่างผลงานดังต่อไปนี้นี่เลย อ่าเห็นไหมครับ ภาพนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมภาพนี้ก็จะมีการเขียนเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการเขียนสามเหลี่ยมสองชั้น แล้วก็จะมีการระบายเงา ระบายจุดของ เอ่อเขาเรียกอะไร จุดทึบนะครับ แล้วก็ตัดเส้นนะครับ นะซึ่งสีก็จะมีสีแค่เพียงแค่สีดำกับสีเทาแค่นี้ครับ งานนี้นะครับง่ายมากนะครับ เรียกได้ว่าง่ายจัดเลยก็ว่าได้ครับนะมีสองสีเองแล้วก็วาดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ทับซ้อนไปเรื่อย นะครับผม โอเค ถ้าเกิดนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เตรียมสีพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาวาดภาพตามครูบอลสอนศิลป์เลยครับผม พร้อมแล้วตามมาเลยลุย อ่ะมาครับนักเรียนนะครับก็ เริ่มแรกนักเรียนก็ต้องนะครับวางกระดาษเป็นแนวนอนแล้วก็ตีกรอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สำคัญคือครูบอลย้ำทุกคลิปเลยนะครับว่า ถ้าเกิดนักเรียนทำงานเสร็จแล้วทุกชิ้นครับนักเรียนต้องเขียนชื่อเลขที่ ชั้นให้มันชัดเจนนะครับข้างล่างผลงานนะครับ นะครูบอลบอกทุกคลิป แต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่เขียนชื่อมานะบางคนก็เขียนชื่อมาแบบว่าตัวเล็กมากเลยครูบอลนั้นไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นของใครต้องแบบ ต้องโอ้โห ต้องทางต้องรีต้องเล็ง นะครับอย่างมากเลยครับนักเรียนต้องเขียนชื่อมันตัวโตๆชัดๆนะครับ นะแล้วก็ ถ่ายรูปให้มันแบบดีๆหน่อยนะไม่ใช่ถ่ายแบบต้องมืดตึ๊บเลยนะครูบอลมองมองไม่ออกนะ โอเคนะครับ เอามาเริ่มแรกแล้วก็มาวาดนะครับภาพนี้คือเราจะวาดเป็นนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ซ้ำซ้ำกันไปเรื่อยๆแล้วเราก็ลงน้ำหนัก ใส่เป็นพื้นที่ดำเข้าไปนะครับ อ่ะเริ่มแรกตรงนี้เห็นไหมครับมุมนี้ นั่นเรียกว่าเป็นแบบนี้ก่อน ปึ๊บแบบนี้เห็นไหมครับเป็นเส้นเฉียงก่อน ต่อไปตรงนี้เราก็วาดเป็นสามเหลี่ยมไปเลยครับ วาดไปเลย อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าบอลได้ห้า เห็นไหมครับตรงนี้อาจจะอ่าตรงนี้ไม่พอก็ช่างมันเห็นไหมครับ ครูบอลได้ห้านะครับนักเรียนอาจจะวาดได้สี่ ได้หก ได้เจ็ดอันนี้แล้วแต่นักเรียนว่านักเรียนจะ วาดสามเหลี่ยมอันแค่ไหนนะครับแต่ ไม่ต้องวาดให้มันเล็กเกินไปนะครับนักเรียนนะให้มันแบบอันแบบพอดีพอดีประมาณนี้เนาะ อ่าบอลได้ประมาณห้าอันต่อไปตรงนี้ก็วาดต่อขึ้นไปเลยครับ ต่อไปเลย อ่าปุ๊บนี่ นะครับต่อยอดอันที่เราเขียนไว้ข้างล่างเมื่อกี้นะครับเขียนต่อเข้าไปเลย อืม ปึ๊บอ่าประมาณนี้ นะครับอ่าต่อไปเราก็เขียนให้มันเต็มกระดาษครับ เขียนต่อไปเรื่อยๆครับนักเรียน อืม อืม ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้อ่าตรงนี้อ่ะใส่เส้นเข้าไปนิดนึง เห็นไหมครับตรงนี้ก็ใส่เส้นเข้าไปนิดนึงอ่า ต่อไปตรงนี้เขียนต่อไปเลยครับปึ๊บ อ่า นะครับอาจจะไม่พออันนี้แล้วแต่นะอ่ะ อืม ปึ๊บอ่า ประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูบอลขออนุญาตลบตรงนี้นะเห็นไหมครับตรงนี้มันไม่พอนะเดี๋ยว ต้องขออนุญาตครับลบนิดนึงครับให้มัน ให้มันพอดีเป็นสามสามเหลี่ยมหนึ่งอันเนาะ นะครับขออนุญาตครับขออนุญาต ลบแก้ไขนิดนึงเนาะ อ่าเดี๋ยวนะ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ อืม อืม ตรงไหมเนี่ย อ่ะ ต่อไปก็เดี๋ยว ตรงนี้ครูบอลก็ตีกรอบอีกทีนึงนะครับขออภัยครับขออภัยนะครับ อ่า ปึ๊บนะครับตีกรอบซ่อมแซมนิดนึง อืม อ่านะครับ อ่าตรงนี้ไม่พออ่าตรงนี้ไม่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 เท่ากันแล้วก็แก้ไขใหม่ ให้มันสูงเท่ากัน เนาะ อืมให้มันสูงเท่ากัน อืม ตรงไหมเนี่ย อืม อ่ะประมาณนี้เนาะนักเรียน นะครับอ่ะประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับว่าสามเหลี่ยมต่อกันไปเรื่อยๆให้มัน ให้มันเอ่อให้มันเต็มกับกรอบที่นักเรียนตีไว้นะครับเดี๋ยวนะครูบอลขอลบนิดนึงครับมัน มันไม่เฟียบเลยอ่าลบนิดนึงลบนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค นะครับ นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับสามเหลี่ยมให้มันต่อไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีทำไมครับมันทำไมกัน มันเหมือนกันหมดเลยแสดงว่ามัน มันเป็นการซ้ำกันนะครับก็คือวาด รูปเดิมๆซ้ำกันนะต่อเข้าไปเรื่อยๆให้เต็มกระดาษ นะครับต่อไปทีนี้มาวาดข้างในครับ เริ่มจากวาดแถวล่างก่อนเนาะ ให้นักเรียนก็ตีเส้นตรงตรงนี้เห็นไหมครับมุมนี้ ลงมาปุ๊บแค่นี้ แล้วเราก็วาดเป็นสามเหลี่ยมข้างในอันหนึ่งปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้นะครับอ่ะ อ่ะตีเส้นตรงมาแล้ววาด ข้างในอีกทีนึงก็เป็นสามเหลี่ยมปุ๊บแบบนี้นะครับ อืม ปุ๊บปุ๊บแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้เห็นไหมครับประมาณนี้เนาะ อ่าตรงนี้เราก็วาดเป็นสามเหลี่ยมเข้าไปเป็นเส้นเฉียงนี้ปุ๊บนิดนึง นะครับแถวสอง ก็ทำเหมือนเดิมครับนักเรียนอ่าตีเส้นตรงลงมาตรงนี้ปึ๊บ วาดเป็นสามเหลี่ยมเข้าไปปึ๊บแบบนี้นะครับตีมาแบบนี้ปึ๊บ เขียนขึ้นไปปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ อืม อืม นะครับทำไปเรื่อยๆครับนักเรียนนักเรียน ทำไปเรื่อยๆเลย อ่า เดี๋ยวนะ ลบนิดนึงตรงนี้มัน มันไม่จ่วยนะมันไม่จ่วยนะครับลบใหม่ลบใหม่ อ่ะ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ นักเรียนครับเห็นไหมครับสังเกตดีๆคือเห็นไหมครับเส้นนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเส้นตรงนี้ครับนักเรียนพยายามเขียนให้มันตรงกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเส้นนี้นะครับ พยายามเขียนให้มันตรงกันถ้าเกิดเส้นไหนไม่ตรงนักเรียนลบแก้ไขเห็นไหมอย่างเส้นนี้เห็นไหมครับ เส้นนี้ครูบอลไม่ตรงละครูบอลก็ต้องลบแก้ไขใหม่ อ่าลบใหม่ลบใหม่นะครับ ลบใหม่ให้มันตรงกันนะครับ อืมอ่าเห็นไหมครับให้มันตรงกัน อันนี้มันอ่ะอันนี้ก็ผิดอ่ะลบใหม่ นะครับให้เส้นมันตรงกัน นะครับ อืม อืม อ่าเบี้ยวเบี้ยวนะมีการเบี้ยวเกิดขึ้น อ่ะ เห็นไหมครับ นะครับให้สองเส้นนี้เห็นไหมครับให้เส้นเนี้ย นะ ระหว่างสามเหลี่ยมอันบนกับอันล่างเห็นไหมครับให้สองให้สองเส้นนี้มันตรงกันนะครับมัน มันเอ่อ มัน เอ่อให้มันตรงกัน นะครับอ่ะเห็นไหม นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนรู้ตัวว่าเส้นไหนที่ไม่ตรงกันนักเรียนลบแก้ไขใหม่เห็นไหมขนาดครูบอลยังลบเลย เห็นไหม นะครับค่อยๆเขียนครับนักเรียนนะครับมันเพราะมันอาจจะลายตาได้ อ่ะอย่างอันนี้อ่ะ เดี๋ยวนะประมาณนี้ปุ๊บอ่ะเราก็ขีดเส้นมาไว้ประมาณนี้ขีดไปก่อนนะครับ ลากลงมา ขีดขึ้นไปปุ๊บ ปุ๊บไม่ตรงเลยเห็นไหม ลบอีกเอ้ย อ่ะ อืม นะครับ อ่าต่อไปทำนะครับนักเรียนทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มนะครับ อืมคะแนนให้ดีครับว่าเส้นมันตรงไหม ปึ๊บ ปึ๊บอ่า แบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆครับนักเรียน อ่านี้ก็ประมาณนี้อืม ปึ๊บ ลากลงมานะครับ อืม อ่าประมาณนี้นะครับลากไป นะครับตรงนี้นักเรียนต้องค่อยๆค่อยๆทำนะนักเรียน ค่อยๆดูดีว่าเส้นมันตรงหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหม เห็นไหมครับให้มันเห็นไหมให้เส้นเนี้ย มันสมานกันเห็นไหมครับมันขนานกัน นะ อ่าทำต่อไปเรื่อยๆครับนักเรียน ปึ๊บ อืม อืม นะครับ นักเรียนอาจจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับนะแต่ครูบอลใช้มือดีกว่าครูบอล เราเน้นไวนะครับเน้นไวนะ ถ้าเกิดใครจะใช้ไม้บรรทัดเป็นตัวช่วยก็ได้ครับได้เลยนะบอลไม่ว่านะครับปึ๊บ อ่ะ ลากมาให้ตรง อ่าเห็นไหมครับให้มันตรงกันนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับต้องเรียน ลากลงมา อ่า อ่านะครับทำไป อืม ตรงไหนอีกอันตรงไปแถวบนบนสุด ลากขึ้นไป ลากขึ้นไป ปึ๊บอ่า เห็นไหม ขออนุญาตลบแก้ไขข้างบนครับเส้นไม่สวยเลย <laughs> เส้นมีหลายเส้นมาก ปึ๊บ โอเคอ่ะทำต่อไปเลยครับนักเรียนใจเย็น นะครับผม อืม มาเส้นนี้ก็ไม่สวยลบแก้ไขใหม่ เส้นมันไม่ตรงกัน อ่ะ โอเคต่อไปข้างบนครับทำต่อไป อืม ปึ๊บนะครับ อันนี้อีก นะครับนักเรียน อืม อ่า โอเคก็จะประมาณนี้เนาะเห็นไหมครับ เห็นไหมให้เส้นมันครับให้เส้นมันตรงกันให้หมดนะครับอาจจะเบี้ยวนิดนึงก็ได้ครับไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องตรงเป๊ะนะครับให้มันแบบ คือมองรวมๆแล้วให้มันตรงกันนะครับเอาแค่นั้นพออ่าส่วนตรงนี้ ตรงนี้เราก็ใส่เป็น เอ่อใส่เป็นสามเหลี่ยมเข้าไป นะครับอืม อืม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไป อ่าจะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับงานซ้ำนะครับรูปทรงเรขาคณิตสามเหลี่ยมครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนที่ยังวาดไม่ทันหรือตามไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็ไปเปิดคลิปครูบอลดูย้อนหลังได้นะครับนะค่อยๆดูแล้วกด replay นะกด pause ดู stop ดูแล้วก็วาดตามทีละขั้นตอนเล็กน้อยเล็กน้อย นะครับผม นะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการลงสีนะครับ งานนี้ก็คือมีแค่สองสีก็คือมีแค่สีดำกับสีเทานะนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนระบายตามครูบอลนะนะ ในขั้นตอนต่อไปนะครับผม ลุย อ่าครับผมเมื่อกี้เราทำการร่างภาพนะครับเสร็จแล้วแล้วก็ใส่พวกรายละเอียดเข้าไปนะครับต่อไปก็จะเป็นการลงสีนะครับ ครูบอลจะลงเป็นเอ่อดำก่อนนะครับลงดำก่อนนะ ดำมันคือเราจะลงตรงนี้เห็นไหมครับลง ข้างล่างนี้ นะครับ ตรงที่เราวาดสามเหลี่ยมเล็กๆเข้าไปนะครับลงตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ลงดำนะครับผม นะโอเคนะครับนักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนระบายสีตามครูบอลเนาะ โอเค
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R three unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was all over her. Trust we ain't no amateurs now, we got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming, dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, you. You, you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you. Yeah.
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, I gotta know. And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, Oh, baby, I just gotta know, gotta know.
อ่ะต่อไปครับเนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับเมื่อกี้คุณได้ลงสีดำใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ลงน้ำหนักดำครับแต่ว่าต้องไล่น้ำหนักก็คือเห็นไหมครับลงจากเข้มกลางอ่อนนะครับให้หมดทุกช่องเลยนะครับแบบไล่น้ำหนักนะ ต่อไปทีนี้เราก็มาทำการใช้ดำนะครับตัดเส้น สามเหลี่ยมที่เราวาดไว้นะครับเพื่อให้ภาพมันมีความคมชัดมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวนักเรียนตัดเส้นตามครูเลยนะครับ นะโอเค อ่าครับผมเห็นไหมครับทีนี้เมื่อกี้เราทำการตัดเส้นใช่ไหมครับเห็นไหม ภาพมันก็จะมีความคมชัดแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นครับทีนี้ต่อไป สุดท้ายครับเราก็ต้องมาลง ตรงนี้เห็นไหมครับข้างนี้เห็นไหมด้านนี้ ลงเป็นสีเทานะครับ หรือถ้าเกิดนักเรียนไม่มีสีเทานั่นนักเรียนก็ใช้สีดำนะครับระบายบางๆก็ได้นะครับ มันก็เป็นน้ำหนักเทาได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดใครมีเทาก็ใช้เทานะครับโอเคเนาะระบายตรงนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับระบายฝั่งทางด้านขวามือหน่อยเห็นไหมครับ ขวามือทุกอันครับเดี๋ยวนักเรียนระบายตามครูบอลเนาะโอเคลุยครับ อ่าโอเคครับเป็นยังไงครับต่อคลิปการสอนคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับไม่มากก็น้อย นะครับแล้วครูบอลหวังใจอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะทำงานของครูบอลด้วยความตั้งใจครับ นะครับไม่เผางานมาส่งครูบอลนะครับนะ แล้วก็เขียนชื่อเรียกที่ชั้นให้มันชัดเจนนะครับทุกครั้ง นะครูบอลย้ำทุกคลิปเลย นะครับเรื่องการเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายภาพให้มันชัดเจน นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ครูบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ